บือบือบือ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเจอกับช่อง
ช่อง
ช่องอะไร
ช่างกับหนู
อ้าวช่องสองพี่น้องพาแซ่บ
ช่องสองพี่น้องพาแซ่ บ
น้องกาแฟ
เย
เออวันนี้เราจะมากินอะไร
้
กิน
กินบอกป้าป้าดอกพี่พี่ดิกินอะไร
โด โดอะไร โดนัท
โดนโดน
เออเราจะกินโดนัทกัน
กินหนูนัดกัน
ตัวนั้นอะไรนะ
หนูนัด
อะไรฮะ
โดนัทโอ้ my god
โดนัท
ชิปปี้อะไรอะเอาละชิปปี้
นี่ไง
ชิป
อ่า
มันกลับด้านปะ
มันกลับด้าน
เออมันกลับด้านเออ
ชิปปี้
เนี่ยเรามาดูกันวันนี้อ่ะเธอ
ทุกคน เนี่ย อันเนี้ยถ้าจะกินเนี่ย ที่บอกให้คราวก่อนว่าจะเอามารีวิวให้ดู
มีต้องมี
อ๋อ
มาจากเมกะบางนานะทุกคนเนี่ยเขาบอกอร่อยต้องรอคิวซื้อมาดูกันเลยจ้าแน่แน่ๆ
อ่ะ เออ ว้า
ปื้อวันนี้เอามากล่องใหญ่
ว amazing oh my god
สิบสองชิ้น เอามาเกือบทุกหน้า คือแบบก็คือเลือก โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
oh my god โอ
โอ
หืมนี่นะจ๊ะทุกค้น
้
อันเนี้ย
สี
อะไรนะ นั่นแหละจำไม่ได้แล้วหน้าน่ะแต่ที่รู้เนี่ย
สี สีอะไรนะ
อ่าก็มีอะไร
สี
อันนี้มีเคลือบน้ำตาล
นี่เขียน
อันนี้เป็นเอ่อเคลือบน้ำตาลเป็นช็อกโกแลต
โอ้ยทุกคนดูดูดู
นะคะ
นี่เชื่อนะ
อุ้ย
โอ้ยตัวแตก
ไคโตะ
เชื่อน้องตาล
อืม
อ่าอ่า
อันเนี้ย อันเนี้ยชีสเนี่ยชีสเธอเออ
ฝอยทองอ๋อนี่ชีสเหรอเออใช่
อันนี้อัลมอนด์
ชื่อ
อืม
อันเนี้ย
เตอร์
หมอยฝอยทองอันนี้ช็อกโกแลตไว้ให้น้องนายกิน
โอ้ my god เออโอเค
เอาวางวางเอากินกิน
เดี๋ยวเราจะรีวิวกินกันเลยใช่ไหมเออเด็กเด็กนั่ง
อ่ะนั่ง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 โอ้ย
กินกันเลย
วุ่นบอกวุ่นว่ายุ่งยุ่งยังเนี่ย
กินกันเลย เด็กอยาก
อ่ะหนูจะเอาหน้าไหน
อ่ะหนูไปเอาเก้าอี้
อัส
เดี๋ยวแม่เอาเก้าอี้ให้ค่ะ
อัส
หนูยืนก่อน
ครับ
โอเค
ทุกคนเราเอาหน้าไหน
โอ้เอาจะ
อ่ะอ่ะด้านนั่งด้านนั่ง อ่ะอ่ะเดี๋ยวแม่
โอ้
ทำไงก่อน
หนูเอาอันไหน หนูเอาอันไหนคะ
อันนี้
thank you
หนูเอาอันไหน
อันนี้ thank you
thank you thank you thank you
thank you
อื
เอานี้เหรอ
ม
หนูเอานี้เหรอ
หนูเอานี้
อ๋อโอเค อันนี้เด็กเด็กจะเอานี้นะคะ
เอาอุตส่าห์เอามาให้น้องนาย
เอ้ยครึ่งนึง
เอาครึ่งหนึ่ง
แบ่งนะ เพราะว่าเด็กกินไม่
อืม
อ
หมดหรอก
ื
อร่อย
ม
อืม มันหอมไหมอ่ะ อ่ะ
อืมงวดที่แล้วก็ให้ดูอันเนี้ยงวดที่แล้วซื้อมาชิ้นหนึ่ง
ตั้น
อ
เหรอ อ่ะเราชิมมั่ง
ืม
อร่อย
อืมชิปปี้เหรอ
ได้
อืม
รีวิวบ่ได้ร้านตดใส่ทุเทียบ่
อืม
อันนี้ก็โตะ
อืม มันนิ่มมาก
อืม
มันละลายอ่ะ มันละลายเหรอ มันละลายในปากเลย
อร่อย
อืม
ทำไมไม่กินด้วยกัน จะได้ลองไหนๆน่ะ
อ่ะ เขาไม่บอก
อืม
ยายไม่ชอบกินของหวาน
อร่อยทุกคน
อืม อืม มันละลาย
สิบสองชิ้น
คือบ่บอกเอิ้นหลานมากิน
ฮะ
กินน้ำกันแซ่บแซ่บแซ่บอยู่
เอิญมันแหม
เดี๋ยวเด็กมันมาเยอะ
เออเห็นเด็กมันมาเยอะ
เอากินทีหลัง อื้อหือมันหวานมันขึ้นขึ้นตาเลยอ่ะ อือหือ
อร่อย นุ่มไหมนุ่มไหม
อืม
นุ่มอ่ะ
อืม
น่ะ
ต่อไปเรากินด้วยกันนะ กินไม่หมด
สูตรเนี่ยรสเนี่ย
อันนี้ขายดีใช่ไหม
น่ะ
ดั้งเดิมเหมือน original
ออริสอันนี้ออริส
original ของ
ขนมปังชิปปี้
อืมอร่อยไหมคะ
เราจะลองอะไรต่ออืมไหน
อันไหนก็ได้เราจะลอง
เอ้าไม่อร่อยเหรอ
เด็กไม่ค่อยกินหรอกอ่ะอันไหนก็ได้เธอเอาไหนอ่ะ อ่ะอัลมอนด์เหรอ อืม
อัลมอนด์นะทุกคน อย่ากินเยอะ เดี๋ยวมันอ้วน อ่ะลองลอง
เกรงใจสิวด้วยด้วย
อ่ะลองอันนี้ อุ้ย
อืม เห็นไหมอืมอร่อยไหมมันก็จะเป็นเหมือนออริอันนี้เคลือบแต่ว่าโรยหน้าด้วยครีมกับอัลมอนด์
อืม เป็นไง
อืมกรุบกรุบอืม
ก็อัลมอนด์มันก็กรุบกรุบ
อืม
อืม อันนี้คืออะไรวะ อันนี้น่ากินเนาะ อันนี้ก็อัลมอนด์โรยโรยช็อกโกแลตไว้ให้หลาน
อืม
อืมกินก๋วยเตี๋ยวนะ
เอา
นะ
ทำไมฝอยทองอันนี้ฝอยทองอืม
อ่ะเห็นไหมไม่กินละ
มันก็คือ
มันบอก FC เขาไง
หึ
ขนมปังยี่ห้อไอ้โดนัทยี่ห้อนี้อร่อยนะ
ฟรี ฟรีน้อย น้อยนี่โกรธกันนะ
อร่อยนะ
บอก FC เขาไง
ฟรี
FC จ๋าเด็กน้อย
อืม
ไม่ได้เจอกันเลย
ไม่เจอกันเลย
อืม
ต้องไปลองกินดู
อืม
อร่อยอยู่นะ
เหมือนมันมีขายอยู่เมกะ แต่ไม่รู้แถวนี้มีไหมยังไม่ได้นี่หาเลยอะ
อืม
กิน
อืมกิน
เผื่อใครมีหาลองบอกเรามากินดูนะคะ
โอ้ย
สำหรับคันมันมันต้องเหมาะกับคนนี้แบบชอบกินแบบพวกขนมเค้กเงี้ย ก็จะชอบมีหลายหน้าให้เลือกด้วย อืม
ลองหน้าไหนอีกวะ
ชีสเหรอ ชีสนี่เป็นแบบ
เออ ลองชีสอุ้ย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 เอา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 
อืม อ๋อ มันมีไส้เราเปิดให้ดูกล้องเปิดให้กล้องดูโอ้โหชีสเป็นเส้นๆเลยทุกคน
คน มันมีไส้ด้วยข้างหน้า
อืม
เอ้าอุ้ยชีสหก
อืม
จับสิ
อืมชีสมันเค็มๆชีสอะไร
อืม เอา แล้วจะกินยังไงอ่ะ อุ้ยน่ากินอ่ะนะนุ่มมาก
อืม อ
อืมอ่ะ
ื ม ลูก โอ้ ลูกกูแก่น้ำตาล
อืม อืม no ไอไม่ชอบ
เหรอ
อืม
แต่ไม่ชอบชีสคนอร่อยไหม
เฮ้ย จะกินก็กินทำไมต้องไปขนาดนั้น
อะไรไม่เอาให้ อืม
เฮ้ย
โอ้ย เด็กไม่กินหรอกเห็นไหมอืมตั้นอย่าเล่นตั้นอย่าเล่นตั้นอย่าเล่น
no อุ้ยทุกคนเผลอ
เอา
no ไม่เล่น
อ่าอันนี้อันนี้
อืม
ทุกคนเด็กเริ่มเล่นแล้ว
อืม
ไอ้ยอย่ามาเช็ดป้าไปเอากระดาษทิชชู่มาเร็ว โอ้โห น้ำตาลเต็มกายทุกคนไปเอากระดาษทิชชู่มา หรือไม่ก็แบบบักขี้ริ้วมา
อืม
เอา
เนี่ยไปเอามา ลุก โอ้โห ขาคุณอะเซ็นมือต่อความความ
มันมันชีสมันจะเค็มเค็มอ่ะ
เออ
มันจะเค็มเค็มมันไม่ใช่ชีสที่มันเป็นแบบ
เดี๋ยวลองดูฝอยทองนี้เนี่ย
อืมเอานู่นดีกว่านู่นกลับละอืมมาก็ชิม
ทุกคน หน้าฝอยทอง
กินกินน้ำก่อน
ไปกินน้ำไปเออไปกินน้ำนะคะ
นี่ฝอยทองทุกคนฝอยทองก็จะเป็นแต่แดนๆเหมือนกันไหมวะเอ้า
อืมขนลุก
มันไม่ได้มีไส้
ไม่เหมือน
ไม่มันไม่มีว่ะ
กัดเลย เธอกัดเลย
วิ
โอ้
เหมือนลิตเติ้ลซีเลย
แกะแกะแกะคนชิงลุกขึ้น
โอ้ยทุกคนมันยืด โอ้ย
เออ เหมือน Little C มีแบบว่าอืม
อืม
อืมแต่ว่ามันซีมันก็จะต่างกันเนาะของแต่ละยี่ห้อใช่ไหมก็จะ
อื ม อืม ใช่
อันเนี้ยขนมปังมันจะนิ่ม นิ่ม แต่ไส้มันจะไม่เหมือน ถ้าเป็นของ Little C มันจะไส้มันจะอีกแบบ อันนั้นเขาเหมือนโฆษณาขายไส้ อันนั้นก็แจ๋วนะคะ อันนี้ก็ทั่วไปนะ ก็หน้าฝอยทองอะทั่วไปอะ
อันนี้มันโดนัทไง
เดี๋ยวเราชิม เดี๋ยวเราชิมไส้
ไปแล้วนะ
อืม อืม อร่อย
โอ้โห
น้ำตึกใหญ่
อืม
น้ำตึกใหญ่
ไส้อันนี้อร่อย นะ
อืม
ไส้มันนัวๆเด็กจะเอาออก no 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 ลูก อืมฮะอืมอืมอ่ะกินฝอยทองดิอืม อืม
ยังไม่เข้าปากเลยอื้อหือ
อืม
โอ้โอ้
อ่ะอืมอ๋อดูเด็กกินนะคะ
หน้าอื่นก็ไม่สู้เนี่ย
อืม
ออริสอะไม่น่าเขาบอกออริสอร่อย
มันก็จะแบบ คนขี้งลูก
อืม
มันขนกิ้งลูก
เอาเบิ่งมา
มันกินมากๆอะเนาะทุกคนดูนะแบบมันก็แบบว่า ไม่ไหวแล้วนะ พอสำหรับคนชอบแจ๋วเลย เยี่ยม
ทุกคน อร่อยสุดคือออริสจริงเนาะขนมปังนุ่มมาก
ใช่
มันขนมปังมันมีอะไรด้วย
ใช่ อันเนี้ยมันจะโอเคที่สุดเลยเนี่ย มันจะแบบมันกัดแล้วมันละลายอ่ะละลายในปากเลยอ่าเนี่ยมัน
อะไร
อืม
ละลายเลยนะคะ ใช่ไหมอ่าอันเนี้ย
โอ้
อันเนี้ย
โอ้โอ้
อืม อัน เนี้ยอ่าอ่าอ่าแบบนี้ใช่ไหมอ่ะอ่ะดอกชี้ชี้อ่าอันเนี้ยมันละลาย
no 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 อันนี้มันโอเคไหม
อันนี้มันโอเคไม่โอเคเหรอ
อันนี้มันโอเคไหม และแล้วอันเนี้ยโอเคไหม
อย่าไปเจาะนะลูก
อันนี้โอเคไหม เอาไม่มีอะไรโอเคเลยเหรอ
อย่าจิ้มตั้งครับ ใจเย็นเย็นแม่สอนว่าให้ใจเย็นเย็นนะ โอเค อย่าโวยวายใช่ไหมเยี่ยมค่ะอืม
จักมันสีฟังเลยเท่าใดพี่น้องเอ้ย
โอเค
เอาใส่ได้มาก
มันจะไปค่ายด้วย
อืมอีหลี
เยี่ยม
ทุกคน เด็กๆ
เด็กๆ
เด็กๆต้องไปลองนะจ๊ะ
เด็กๆ น่ากินนะ
เด็กๆ มันเหมาะกับเด็กค่ะ นักเรียน
เด็กๆ อุ้ยดู ไม่ไหวอะเด็กอะเจ้ากระดาษ
ปะปะปะลายัง
อ่ะอ่ะไปบายทุกคน
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เอาปิดทางนู้นสิเธอ
เอา
จึง
วันนี้แค่มีแค่นี้นะคะทุกคนมารีวิว โดนัทของโดนัทชิปปี้ ให้ดูแล้วนะ เอามาครบ
ชิปปี้โฮม
เอามาครบแล้วสิบสองชิ้น แต่อร่อยสุดคือออริออริทุกคน
อร่อยคือรสดั้งเดิมไง
อืม
โดนัทโอเค
วันนี้ก็แค่นี้นะคะทุกคนมาเร็วๆ
ทุกคน
ฝากกดติดตาม
ไปเลย
ตอนเด็กช่อง
ช่องอะไร
ช่องกับ ABP
อุ้ย
โอ้ย
ทุกคน
ตดอีกแล้วอ่ะ
โตอีกแล้วเด็กอะโตตลอด
โอ้ ย
ทุกคนวันนี้ก็แค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่องสองพี่น้องพาแซบด้วยนะคะ
ขอเซ็ตด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวมันไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิปอะค่ะวันเนี้ยก็เลยแบบว่า
เอาง่ายๆง่ายๆ
ทำแต่งานเอาง่ายๆก่อน
อืม
เดี๋ยววันหลังมาจะทำอะไรลง เดี๋ยวจะมาหลอกบอกให้ดูนะคะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเลยบ๊ายบายพี่ๆเลย
บาย
จุ๊บ อุ๊ย
สูแบบนี้ บ๊ายบาย
บาย เด็กดื้อทุกคน.